ครับวันนี้ก็จะมาขยายพันธุ์มะนาวนะครับ ขยายพันธุ์นี่ก็จะหาเลือกเอา เอาไป เอาไปสักกิ่งสองกิ่งพอครับ หากิ่งที่ ไม่แก่มากนะครับเอา เอากิ่งพอดีพอดีครับ เลือกเอากิ่งนี้ครับ นี่ครับ เอาเอากิ่งนี้เลยตัดเอาเลยครับนี่ หล่นหล่นหล่น นี่ครับกิ่งนี้ กิ่งนี้ก็ยังไม่ไม่ไม่แก่มากครับ กิ่งต่อไปก็ เอาเอากิ่งนี้ครับ นี่ครับกิ่งนี้ ขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ไว้สักสอง สองกิ่งครับ ขยายพันธุ์ เดี๋ยวปีหน้าก็หน้าผลพอดีครับ นี่ครับเอาสองกิ่งพอ ครับอันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยมะพร้าวนะครับ ปุ๋ยมะพร้าวก็แค่นี้พอครับ นี่ก็ใส่น้ำให้เขาชุ่มๆสักหน่อยครับ นี่ครับ ใส่น้ำชุ่มๆสักหน่อยครับ นี่ก็ขวด ขวดที่เราจะมาทำนะครับ เอามาปาด ปาดให้ไม่ต้องให้ขาดนะครับ นี่ครับแค่นี้พอ เสร็จแล้วก็เอา เอาปุ๋ยมะพร้าวเนี่ยนะครับ ปุ๋ยมะพร้าวก็เอาลงให้เต็ม
กินกาแฟ
เต็มแค่นี้นะครับ แค่นี้พอครับ
ลมลงนี่
เสร็จลงแล้วเสร็จแล้วก็จะเอานี่นะครับ อันนี้ก็ ตัด ตัดใบให้ให้เขาออกนิดนึงนะครับ
ไม่คือเนี่ยเขาป่า
ไม่ต้องตัดให้ไม่ต้องตัดให้หมดนะครับอันนี้ครับเอาแค่นี้พอ อันนี้ก็เอายาวประมาณเท่านี้พอครับ นี่ครับ
นั่งจีเก็บมาแต่เรื่องนะ
เสร็จเสร็จแล้วก็
ผู้ใดเป็นคนสีแกมันไปซื้อเขาอันนี้มันของ
ลงนี่เลยครับ
ที่นั่นเขายังอยู่ทางไหนเขา
กด
เดินเข้าไปข้างใน
กดสักหน่อยนะครับ นี่ครับ
มันหนาเนี่ยเยอะเดี๋ยวหนาฝนมันจะขึ้นมาใหม่
พอไปประมาณสักเดือนหนึ่งรากเขาก็จะออกให้เห็นขาวๆเลยนะครับ
ดีมันมีแดดนะมัน มันไม่มีแดด
นี่ครับที่ที่นี้ก็ปิดปิดตรงนี้ลงปิดตรงนี้ไว้นะครับ
หาไปกินเดี๋ยวลมพัดไปไปเกิด
ปิดตรงนี้ไว้ แล้วก็เอา เทป เทปนี่ปิด
แก่
ครับ เทปนี่ปิด ปิดสักสองสามรอบพอครับ คือปิดไม่ให้ลมเข้านะครับ แค่นี้พอครับ
ที่มันฟังมันไม่เวลา
คอยดูคอยดูครับทีนี้ก็กะว่า กะว่าประมาณสักเดือนหนึ่งมาดูอีกทีหนึ่งครับ
ถ้าสีเขียวมันไม่ได้เลยมันโลกนะ
ตรงนี้อันนี้เขาก็จะชุ่มชุ่มชื่นอยู่นะครับ ต่อไปเอาเอาขวดที่สองครับ ยอดที่สอง นี่ครับตัด ตัดขวด คือตัดขวดไม่ให้ขาดนะครับตัดแค่นี้พอ เสร็จแล้วก็ขุยมะพร้าวที่ผสมน้ำไว้นะครับ
หวาน เปรี้ยว
นี่ครับ อันนี้ก็อันนี้ก็เสร็จแล้วอีกเดือนหนึ่งมาดูกันนะครับ เดือนหนึ่งมาดูนะครับ
อืม
ครับแค่นี้พอครับ
เลย
ต้น ต้นที่จะขยายพันธุ์นะครับ อันนี้ก็ตัดใบให้ออกออกสักหน่อยนะครับ นี่ครับ
ในว่าน่าว่าถ้ามันแก่แล้วมันเน่าคือมันเป็นหนอนมาแต่แรก
ยอดที่เราเลือกมาอย่างดีนะครับ ตัดใบออกให้หมด ตัดทุกใบนะครับแต่ไม่ให้ตัดสั้นครับ
ถามนั่นนั่นแล้วนะ ไปแอลเก็บมะม่วงหน่วยนั่นมากิน
ครับ ครับมีแค่
มันเห็นวิเชียรถ่ายคลิป
แค่นี้พอ
เก็บมะม่วงหน่วยนั่นมา เก็บได้เดี๋ยวลูกจะให้
แค่นี้ครับพอ นี่ก็ถามว่าให้ให้ ให้รากเขาออกตรงนี้ครับ
อืมตัวของมันมีละ
นี่ครับแค่นี้พอครับ ก็เอา เอาเอาลงครับลงก็ประมาณสักครึ่งประมาณนี้นะครับ เวลานั้นก็คอยดูรากเขาจะออกแถวนี้เต็มขาวๆนะครับ เสร็จแล้วก็
นี่น่าเก็บมากเลยเป็นน่าเก
นี่ครับ แค่นี้พอ เสียงข้างบ้านเขาทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ข้างบ้านเขามาแซวอยู่ นี่ครับแค่นี้พอครับ คือกะว่าไม่ให้ลมเข้าได้ นะครับแค่นี้พอ อีกเดือนหนึ่งมาดูกันนะครับรากเขาก็ออกตรงนี้นะครับปิดไว้อย่างนี้เลย สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ